มีความสุขจังเลยค่ะ <laughs> ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่รักหนู Oh yeah <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่ไปทำงานแล้วก็เห็นรอยยิ้มหรือว่าเห็นหน้าของพี่ๆทุกคน มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะแล้วหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าวันนี้มันตะขุกตะขักไม่ smooth เท่าไหร่รับรองว่าปีหน้าจะแบบมี organize จะสนุกกว่านี้แน่นอนค่ะ ก็ <laughs> หนูขอฝากตัวหนูเองให้พี่ๆทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนรักหนูแบบนี้ตลอดไปเพราะว่าหนูก็รักทุกคนเท่ากันหมดเลยทุกคนทุกคน you are my number one นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> โอ้แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะ